Ladies and gentlemen พร้อมระเบิดความมันกลางแดนปลาดิบที่อาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียว วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เตรียมรับแรงสะเทือนระดับโลกกับบิ๊กแมตช์ที่รวมสุดยอดนักสู้ไว้แน่นสังเวียนถึง สิบหก คู่ด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะคู่เอกไฟต์เดือดซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทของไทย จะขึ้นป้องกันแชมป์กับมาซาอากิโนอิริแชมป์เฉพาะกาลขวัญใจเจ้าถิ่น งานนี้ไม่ใช่แค่ศึกศักดิ์ศรีค่ะ แต่มันคือศึกของการชี้ชะตาใครคือเบอร์หนึ่งของโลกตัวจริง เรามาดูจุดเด่นกันค่ะซุปเปอร์บอนเนี่ยคือการอ่านเกมและจังหวะเตะที่เฉียบคมกว่าทุกคนในรุ่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะลูกเตะขวาอันตรายและการควบคุมระยะสุดแม่น ในขณะที่โนอิริเนี่ยเขามีสไตล์บู๊จัดค่ะ เดินหน้าไม่ถอยพร้อมลูกหมัดต่อยชุดหนักแน่น และนี่คือการชนกันระหว่างเทคนิคกับพลัง ซึ่งจะตัดสินกันด้วยปฏิภาณไหวพริบและความแม่นยำในจังหวะออกอาวุธค่ะ หากว่าซุปเปอร์บอนของเราเนี่ยรักษาจังหวะได้ดีและไม่หลงเกมบู๊ของเจ้าถิ่นนะคะ ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับบ้านพร้อมกับเข็มขัดเส้นเดิมอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยของเราค่ะ